หนึ่งประเภทสองถ้าครบก็ดีหนึ่งประเภทหนึ่งแต่กรณีอันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าได้หลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารเสียก่อนซึ่งจะซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับและก็ถูกลงโทษและก็ต้องไปรับหมายเกณฑ์กันจนครบแต่ปรากฏว่าไม่ไปตามช่องนั้นและก็คิดว่าการไปสมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรนั้นทำให้โทษของการไม่ไปเกณฑ์ทหารนั้นหรือโทษของการหนีทหารนั้นนั้นหมดไม่ใช่
ครับ อ๋อ
เพราะว่าการเข้าไปสมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยนั้นมันผิดเพราะไม่มีทั้งสดสี่สิบสามสดเก้าก็ไปเอาด้วยวิธีพิเศษ
ครับ
อืม
มานะครับแต่ว่ารูปการฝึกทหารคุณณัฐวุฒิอธิบายได้ดีกว่าผม
อ้าว
คือคืออย่างนี้ฮะภาพที่มีการเอามาแสดงกันตามอินเทอร์เน็ตหรือตามหนังสือพิมพ์บางฉบับเช้า
เออ
ถ้าต้องให้รูปขึ้นขึ้นเนี่ยนะ
วันนี้ ขึ้นขึ้นเลยฮะ
รวมทั้งที่เมื่อกี้นี่ให้ดูทีแล้วเอาดูทีเอาดูทีอ่ะ
ครับ
เอาอธิบายต่อครับ
ผมในฐานะนักเรียนรอดอปีสามว่าที่สิบโทณัฐวุฒิใสเกลือนะครับได้ไปหาข้อมูลนี้มาเหมือนกัน
ครับ
คือผมได้สอบถามกับนายทหารผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งสิ
นะฮะ อีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปคนเดียวฮะ ผมได้สอบถามนายทหารผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยนะครับถามว่าการที่พลเรือนเนี่ยจะสมัครเข้าไปเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนนายร้อยเนี่ยนะจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรท่านตอบว่าพื้นฐานหลักการเบื้องต้นเลยก็คือพลเรือนจะได้รับการบรรจุชั้นยศ
อ่า
ครับ
ในการเป็นอาจารย์สอนโรงเรียนนายร้อยก็ต่อเมื่อได้มีการอบรมวิชาทหารเบื้องต้นเนี่ยสามเดือนเสียก่อน
ครับ
ครับ
ก็คือหมายความว่าไปฝึกท่าทำความเคารพฝึกระเบียบแถวฝึกกติกาทหารอะไรต่างๆนานาเป็นการเบื้องต้นสามเดือนแล้วก็ออกมาติดลำดับชั้นยศ
อ่าฮะ
ทีนี้ภาพถ่ายที่ปรากฏเนี่ยเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์ที่คุณอภิสิทธิ์เข้าไปอบรมในขั้นตอนนี้ครับ
ครับ
ซึ่งเข้าไปในขั้นตอนนั้นผิด
นั่น
เพราะขาดคุณสมบัติที่จะเข้าไปอุปมาอุปไมยวันนี้เนี่ยครับผมก็อธิบายกับสื่อมวลชนเหมือนกันว่า
อืม
เหมือนผู้ร้ายฆ่าคนตายเนี่ย
อืม
แล้วก็หนีไปบวชแล้วเอารูปพระที่ขณะบวชอยู่เนี่ยมาแสดงว่า
ฉันเป็นพระ
ฉันเป็นพระ ซึ่งคนที่ฆ่าคนตายไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบวชฉันใดเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปรเพราะไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารและไม่มีเอกสารสำคัญคือสดสี่สิบสามในการประกอบเป็นเอกสารสำคัญในการสมัครเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยจปร
คุณคุณคุณณัฐวุฒิรูปที่เราเห็นอยู่ในจอเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ไหมที่ว่าเราจะไปถ่ายที่ร้านงานกาชาด
คือมันมันมาจะเป็นไปได้แต่ว่ารูปนี้ผมเข้าใจว่าถ่ายตอนฝึกครับคุณวีระ
ตอนฝึกฮะตอน
อ๋ออ๋อเหรอ
ตอนฝึกฮะฮะ
ฝึกครับ
เอาอย่างนั้นเหรอครับอ่า
ฮะ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า เมื่อมันมันมันเกิดแบบนี้เนี่ยดูคุณจตุพรเนี่ยเรียกร้องสดสี่สิบสามมาก
ครับ
แล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะขยับเข้าใกล้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีมากขึ้นถ้าได้หนึ่งเสียงสนับสนุนของคุณจตุพรเพิ่มเติมก็ไปอีก
ยกแน่นอน ผมประกาศในที่สาธารณะเลยประกาศกลางโทรทัศน์แบบนี้ว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์มีสดสี่สิบสามเนี่ยนะครับ
อ่า
ผมนายจตุพรพรหมพันธ์
โบสถ์ให้
จะไปโหวตให้นายอภิสิทธิ์
โอ้ลงทุนมาก
ทีนี้
ลองดู
ถ้าสดสี่สิบสามเกิดไม่มาผมว่าที่สิบโทณัฐวุฒิใสเกลือถามคุณจตุพรว่าเอาสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งมาให้แทนได้ไหมครับ
คุณคุณณัฐวุฒิเจ้าอย่างนี้เลยเหรอครับ
เพื่อหาสอดสี่สิบสามไม่ทัน
ผมว่ามันจะยิ่งหนักกว่าเก่านะครับ คือคือสอดสี่สามนี่มันมันคนคนเดียวนะครับ
ฮะ
พอไปถึงสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งแล้วเนี่ยมันล่อเข้าไปครึ่งพรรคนะครับ
อ๋อเรื่องมันจะยาวกว่าเดิมอีก
มันยาวครับ
อ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะครับทีนี้
คือผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์ณวันนี้ผมว่าคุณอภิสิทธิ์ควรที่จะมาพูดความจริงกัน และผมเองก็พูดมาหลายครั้งว่าผมเองนี่ตอนเลือกตั้งถือว่าท้าทายมากเพราะว่าถ้าพูดเท็จเขาต้องร้องแจกใบแดงผม
อืม
และวันนี้เนี่ยนะครับที่ต้องมาพูดผมไม่ได้มีอคติอะไรส่วนตัวกับคุณอภิสิทธิ์แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าต่อไปนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นะครับเป็นบุคคลที่หนีทหาร ไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารต่อไปนี้ชายไทยเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีบริบูรณ์ย่างเข้าสิบแปดเขาก็ไม่ต้องไปขึ้น ไม่ต้องไปขึ้นทหารกองเกินอายุยี่สิบเอ็ดปีก็ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหาร พอสัสดีไปจับ เด็กก็จะบอกทันทีแล้วทีนายกอ่ะ
เออเอา
อืม
นี่ผมวางแผนจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อย่างนายก เออ
ถ้าไม่หนีทหารแล้วจะได้เป็นนายกเหรอ
อ่า
แล้วผมถามว่าจะจัดการกับชายไทยในประเทศนี้อย่างไร
นั่นคุณจตุพรมองมุมนั้น
ครับ
มุมเด็ก
อืม
ว่าเด็กเขาจะคิดอย่างแล้วเขาจะเอาอย่าง
อืม
แต่ผมมองอย่างมุมของผมว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเจอหน้ากับผู้บัญชาการทหารบกจะเป็นประจำ มันมีงานมันหนีกันไม่พ้นครับผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยตามปกติก็มีหน้าที่จะไปจับคนหนีการเกณฑ์ทหารนะ
อืม
เพราะว่า ก็ต้องการเอากำลังพลเข้ามาเสริมกำลังพลที่มันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
ปัญหา
เอาเราไม่ใช่หน้าที่ท่านโดยตรงหรอกแต่ว่าเขารู้โจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ยแล้วเจอกันแล้วท่านไม่ถามสักคำเลย
ครับ
คือปัญหาปัญหาก็คือว่า
ว่า
ผู้บัญชาการทหารบกจะมีคนไปแจ้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทุกวัน
แล้วทีนี้เจอหน้ากันจะทำยังไงท่านก็จะบอกว่านี่เมื่อไรจะมอบตัวสักทีล่ะ หนีการเกณฑ์ทหารแล้วนายกจะทำไงทีนี้ มันจะมีสนุกกันใหญ่แล้วประเทศไทย
มันมันมันยุ่งแล้วครับมันมันนี่ผมผมว่านี่เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะฮะแล้วก็ต้องคุยกันให้ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ
อ่า ก็จะมันน่าขำมีตรงที่ว่าข่าวที่มันออกมาเนี่ยสิผมไม่ได้ใส่ร้ายนะครับสามฉบับหนังสือพิมพ์ที่เขาลงน่ะ
ฮะ
ที่ผมเอามาคว้ามาทันนะ
ครับครับ
มติชนข่าวสดเดลินิวเขาลงตรงนั้นเด๊ะ ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ก่อนที่จะออกจากพรรคไปแถลงข่าวที่โรงแรมสุโขทัยแวะไปที่บ้านพลเอกอนุพงศ์
อืม
ในรอหนึ่งพันหนึ่ง
นี่อ้างจากหนังสือพิมพ์เลย
เขาเขาก็ว่าตรงเป๊ะเลย
ครับ
เขาว่าไปที่นั่นทีนี้ผมก็มีความสงสัยว่า ท่านมีหน้าที่ที่จะไปเกณฑ์คนเอามาเป็นทหารจับจับใบแดงใบดำใครดำแต่ว่าแทนที่ท่านจะทำอย่างนั้นท่านกลับมีหน้าที่ไปเกณฑ์เอาพรรคการเมืองหรือนักการเมือง อื่น
อืม
มาสนับสนุนคนที่หนีเกณฑ์ทหารให้เป็นนายก
เอา
เอาแล้วมันไม่ไปกันใหญ่หรอเขาเนี่ย
มันมันมันไปไปกันใหญ่แล้วครับท่านผู้ชม
มันมันไปแล้วอ่ะ
ทีนี้ นอกนอกเหนือจากเรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะฮะเรื่องคณิตศาสตร์ทางการเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะจบนะ
ครับ
อ๋อ
ที่พรรคประชาธิปัตย์บอกว่ามีสองร้อยหกสิบมั่งมีสองร้อยสี่สิบมั่งก็ไม่ใช่ว่าจะจบ
อย่างนั้นน่ะ
ผมเนี่ยถาม
ผมเข้าใจผมเข้าใจว่านับสว แล้วสวสี่สิบ
เออ ไปนับเลยเอาคุณรสนาคุณสมชายแสวงการพวกนั้นก็ไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้
พวกนั้นนับทีละสี่สิบเลยนะ
ทีนี้ เรื่องก็คือว่าผมเองก็ถามแกนนำพรรคเพื่อไทย ผมรู้จักหลายคนครับแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็ถามสิว่ามันยังไงกันเนี่ยการจัดตั้งจากขั้วรัฐบาลอะไรแกนนำพรรคเพื่อไทยเขาก็ยังมั่นใจอยู่
ว่า
ว่ามีคะแนนเสียงไม่ต่ำกว่าครึ่งสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากขั้วรัฐบาลเดิมแน่นอน
ก่อน
โอ
ปัญ้หาว่าไม่ต่ำกว่าครึ่งทั้งสองฝ่าย
อืม
มันปัญหาว่าเสียงมาจากไหนเนี่ย
หรือว่าเป็นเพราะมันสองคน ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าขณะนี้คณิตศาสตร์ทางการเมืองเรื่องจำนวนเสียงสสสนับสนุนว่าที่นายกคนใหม่ยังไม่จบเลยนะฮะ
ครับ
ขณะนี้จำนวนที่นับได้นิ่งๆแน่ๆแล้วมีจำนวนเดียวคือขวดไวน์ที่พรรคประชาธิปัตย์เปิดฉลองลงหน้า
อันนั้นมันนอนกลิ้งอยู่นี่มันก็นับง่ายสิ
นั่นแหละนับนับได้แต่จำนวนขวดไวน์อย่างเดียว
ไอ้ไอ้ทางโน้นมันยังเดินไปเดินมา
ครับ
ไอ้นี่มันนอนกลิ้งอยู่กับพื้น
แม่เปิดไวน์ฉลองนะฮะ
ไววอดครับแต่ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าไวเกอร์
ฮะฮะ นั่นปนภาษาไทยไปด้วยนะครับเนี่ยทีนี้เนี่ยผมผมผม มีสิ่งที่อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับว่า หากว่า บรรดาแม่ทัพนายกองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนขั้วย้ายข้างตั้งรัฐบาลเที่ยวนี้จริงซึ่งหนังสือพิมพ์ก็ลงว่าเข้าไปคุยกันนะ
ครับ
นะ
แต่ว่าก็ไม่มีการออกมาปฏิเสธนะครับ
ทีนี้ผมมองย้อนหลังไปเนี่ย
บอกว่าให้คำปรึกษา
ให้คำปรึกษา
ครับจะยังไงก็ตามอะผมมอง
ไม่ได้
แต่ดีแต่ดีไม่ใช้คำว่าแผ่เมตตา
ย้อนหลังไปว่า <laughs> คือผมมองย้อนหลังไปถึงว่า หรือว่าเหตุการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยยามนี้เนี่ยมันกำลังถอยหลังกลับไปสู่ก่อนการเลือกตั้ง ยี่สิบสาม ธันวาคม ห้าสิบ
ครับผมเห็นทำนองนั้น
ใช่ไหมฮะเพราะว่า ยี่สิบสาม ธันวาคม ห้าสิบ เนี่ยมีการพูดถึงบันไดแต่ละขั้นของคมช.โดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินแล้วบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยก็คือต้องทำให้พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามกับพลังประชาชนเนี่ย
ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละว่าเป็นรัฐบาล
เป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่าเมื่อการตัดสินใจเป็นอำนาจของประชาชนประชาชนก็มอบฉันทามติให้พลังประชาชนจัดตั้งรัฐบาล ทีนี้เที่ยวนี้พอมีเหตุ
ซึ่งคุณณัฐวุฒิต้องเล่าด้วยว่าคนที่มาเฉลยเรื่องนี้ก็คือคุณบรรหารศิลปะอาชา
ใช่คุณบรรหารพูดในงานวันเกิดของคุณประภัตรโพธสุทน
ครับ
บอกว่ามีนายทหารนี่พยายามจะเจรจาเรื่องการจับขั้วแล้วท่านบรรหารเนี่ยนะครับด้วยความเคารพท่านก็บอกว่าท่านบอกไปแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นว่าถ้าพลังพลังประชาชนได้เกินสองร้อยเนี่ย
ครับ
ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะก็ต้องไปร่วมกับเขานะและเสร็จแล้วก็ได้สองร้อยกว่าจริงๆ
ถ้าต่ำกว่าสองร้อยทางซีกโน้นจะได้ไปจัดรัฐบาล
ครับ
อ่านั่นนั่นว่ากันอย่างนั้น
ทีนี้เหตุการณ์มาถึงวันนี้เนี่ยมีความพยายาม ยื่นมือจากเสื้อสีเขียวเนี่ยพยายามจะจัดตั้งรัฐบาลเอาประชาธิปัตย์เป็นนายกขึ้นมาอีกนี่แสดงว่าบันไดขั้นสุดท้ายของคมช.กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกแล้วหรืออย่างไร หมายความว่าขณะนี้เนี่ยภารกิจนั้นยังไม่ลุล่วงแล้วเข้าจังหวะเข้าทางเข้าล็อกพอดีหรือว่าเป็นแผนที่เดินกันมาตั้งแต่วันแรกที่นายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ก็คือเป็นกลไกล็อก
อืม
นะครับที่ที่วางกันไว้เพียงแต่ว่า ยี่สิบสาม ธันวาคมนั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะฉะนั้นในระหว่างทางเนี่ยนะครับ ถ้าจำกันได้ว่าคนที่ไปเปิดประตูให้ทหารยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายนปี สี่เก้า ก็คือกลุ่มพันธมิตร
ครับ
นะครับแล้วก็หลังยึดอำนาจคนในพันธมิตรก็ไปเสพสุขและจนกระทั่งว่า มีการเลือกตั้งเลือกตั้งบอกว่าไอ้พรรคอยู่ตรงกันข้ามมาเป็นรัฐบาลซึ่งตีความไม่ง่ายก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง
แน่นอน
แต่ว่าเมื่อผลการเลือกตั้งประชาชนเขาเป็นคนกำหนดทิศทางแต่ว่า